สวัสดีค่ะ มา ทักทายก่อนก่อนจะออกไปกินข้าวกับพ่อใหญ่ แดดส่งลูกตากว่าสิหามุมได้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตกเมื่อเช้าก็ตก วันนี้ก็สิตกบนนี้ตั้งเขามาแล้ว ชาวนาชาวไร่ก็สิดีใจอยู่ดอกพี่น้องมีน้ำมา อันนั้นแล้วมาทำนาเนาะช่วงนั้นแห้งแห้งแล้งหลายย่านจิบ่มีน้ำ สงสารข้าว คนที่ลงทุนไปแล้วก็อะไรอ่ะกลัวเนาะจะไม่ได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ฝนมาแล้วก็สิใครเติบอยู่ละคนที่อันอยู่ห่าง อะไรชลประทานเนาะจ้ะเนาะที่อยู่ไกลๆเข้าไปเนสูบน้ำไม่ได้น้ำเข้าไม่ถึงเนาะฝนตกมากมันก็สิมี แห้งละต้นเขา สิมาเว้าอีหยังตีเน็ตอาจจะบ่ได้ทำคลิป อ่าทานหรือจ้ะหรือว่าเข้าครัวเนาะแดดมันย้อนตาพี่เนาะ นี่ขนาดลบเลยเด้นี่ บางทีทำคลิปกินกินกินอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะก็เข้าใจอยู่เด้ เออหรือว่ามีแต่คลิปทำอาหารมันก็น่าเบื่อการทำ YouTube น่ะมันไม่ง่ายนะ ทำคอนเทนต์ซ้ำๆคนเข้ามาดูมันก็ อะไรอ่ะไม่มีแรงดึงดูดดึงดูดความสนใจมันก็ทำให้คนติดตามลดบ้างแหละยอดวิวลดบ้างแหละ ได้เลยว่าชีวิตเน็ตมันก็วนเวียนอยู่แต่ในบ้านสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่แหละเจ็ดสิบแปดตารางเมตรเนาะเพราะว่า จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะนะเข้าใจว่าอาจจะดูน่าเบื่อเข้าใจคนที่เข้ามารับชมหรือว่าผ่านหูผ่านตามาทางช่องเน็ต เมื่อนี้พ่อใหญ่เลยบอกจะพาออกไปข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเธอก็จะได้ถ่ายทำเออคลิป แปลกๆใหม่ๆแน่ แกว่าแต่ละแต่ละอาทิตย์น่ะเธอน่าจะเปลี่ยน อ่าอะไรอะ บรรยากาศออกไปทำคลิปข้างนอกบ้าง ข้างในบ้างนี่เลยบอกบางทีเนี่ยก็บ่อยากออกไปใส่ แกเลยว่าทำคอนเทนต์พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนไปบ่อยๆไปข้างนอกบ้างไปนั่นบ้างเจอเพื่อนบ้าง บางทีการเจอเพื่อน เราก็อยากไปนั่นแหละ เหมือนว่าเนจะพาไปดูอันฟาร์มตั๊กแตนหมูเนาะ พออยู่ๆขี้เกียจไปซะงั้นนั่นเลยว่าเนี่ยจังซี่ล่ะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อยากไปเดี๋ยวมันก็ไม่อยากไปพอถึงเวลาก็ไม่อยากไปเมื่อวานนี้ก็ไปดื่มกาแฟกับพ่อใหญ่ ก็ไปได้ยิน อะไรอะนานาติตังเนาะจ้ะอันนี้คือเสียงมาจากฝั่งชาวต่างชาติคือมันทำให้เขารู้สึกว่าเออ พอเราเข้าช่อง YouTube เราก็ได้ฟังเสียง เสียงอะไรอะจากฝั่งผู้หญิงเนาะฝั่งผู้หญิงที่ออกมาทำคลิปมาแชร์มาคุยมา เตือนกันเพราะเราไปในกลุ่มของเพื่อนฝั่งสามีเราก็ได้ยินฝั่งนี้มามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ กรณีแต่ละกรณีที่ผู้ชายรู้สึก แล้วก็ผู้หญิงรู้สึกมันก็ไม่แตกต่างกันเพียงแค่ว่าภาษา มันพูดออกมาสื่อสื่อออกมาน่ะไม่เหมือนกันฝั่งนู้นก็เอาดีเข้าตัวฝั่งนี้ก็เอาดีเข้าตัว พอทีนี้ สรุปแล้ว ใครดีกว่าใคร มันก็ไม่มีใครดีกว่าใครคนเราน่ะไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่ป้าสมใจบอกนั่นแหละต่างคนต่างมี จุดผิดพลาดต่างคนต่างมีจุดที่ไม่ดีแล้วก็มีจุดดีเหมือนกันเน่ก็เลยเดินออกมาเมื่อวานไปดื่มกาแฟหมดแก้วหนึ่งก็เลยปล่อยพ่อใหญ่อยู่กับเพื่อนเน่ก็ได้ขี่รถกลับมา เมื่อนี้ก็สิไปบ่ไกลดอกพี่น้องย่านฝนตกห้ำหัว บ่มีรถใหญ่นำเขา เฮ้ยชีวิต เมียต่างชาติก็ใช่ว่าจะสุขสบายเลยแต่บางทีสบายใจแต่ไม่สบายกายแต่บางคนสบายกายแต่ไม่สบายใจ คือว่าจังสัน สบายใจก็คือสบายใจชีวิตความเป็นอยู่ดีกินดีนอนหลับแต่ไม่สบายกายคือทุกข์กับการอบรมสั่งสอนลูกยิ่งลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะเหมือนลูกเนี่ยนี่แหละอะไม่ต้องไปพูดของคนอื่น การอบรมสั่งสอนในช่วงที่เขาอยู่ในวัย เบญจเพสนะวัยเข้าจะเข้าวัยเบญจเพสละอ๋อ ลูกเน็ตจะสิบหกแล้วเนาะอีกคนก็สิบห้าเนี่ย เป็นวัยที่เขากำลังต่อต้าน และมีความที่อยากแสดงออกเยอะบางทีแสดงออกหรือว่าพูดออกมาน่ะ เขารู้เท่าไม่ถึงการ นั่นก็คือเขาเว้าโดยที่คิดไม่ถึงบางทีเราพูดยังไม่ทันจบเขาก็คิดว่าเออสิ่งที่เขาพูดออกมานะมันถูกพอเราพูดเขาก็ผิดใจลูกคนไทยเวลาผิดใจนิดผิดใจหน่อยจะงอน จะงอนจะไม่อะไรอะ ไม่ฟัง หน้านี่ตึงขึงแต่ฝรั่งลูกเขาน่ะ ถ้าโกรธถ้าอะไรเขาก็จะไม่สนใจ เขาจะไม่พูดและเขาจะไม่ทำในสิ่งที่ลูกเขาขอแต่คนไทยนี่ ด่าแป๊บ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 ลูกมาขอก็ทำให้คือเก่ามันเลยทำให้เด็ก สองวัฒนธรรมสองประเพณีสองประเทศ มีการเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิตไม่เหมือนกันฝรั่งเด็กอายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปีเขาจะมีความมั่นใจเชื่อใจและก็สามารถที่จะออกไปสร้างรายได้หาที่อยู่เองได้อยู่แบบเอาตัวเองรอดได้แต่ลูกคนไทยบอปากเก่งแต่เอาตัวเองไม่รอด ปากเก่งที่นี้คือแสดงความคิดเห็นพูดปุ๊บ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 กูรู้เบิดกูรู้ดีความคิดของเขาคือเขารู้ เขารู้เพราะว่าเขาได้เรียนรู้มาจากโรงเรียนเขาได้เรียนรู้เขาได้ไปเรียนดีๆสูงๆแต่มันไม่ใช่ การที่ไปรับรู้การศึกษาจากโรงเรียนนั่นแค่องค์ก็องค์ประกอบการเอาชีวิต ให้ทันเทคโนโลยีหรือว่าทันสมัยทันเหตุการณ์แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้มาจากโรงเรียนแต่เขาคิดว่าทั้งชีวิตการดำรงชีพการอยู่การกินหรือการเอาตัวรอดมาจากโรงเรียนหมดมันไม่ใช่ นั่นเลยบอกเด็กคนไทยอ่ะลูกคนไทยน่ะคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนสมัยเก่าเพราะว่าได้เรียนในยุคสมัยที่เทคโนโลยีเข้าถึงและพัฒนากว่าสมัยเก่านั่นเลยบอก บางครั้ง เราพูดเราบอกเขาเขาก็อาจจะคิดว่าเออเขาเป็นเด็กสมัยใหม่เขามีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาเขามีการศึกษาใหม่เข้ามามันเลยทำให้เขารู้ดีกว่าคนรุ่นเก่าเน็ตเลยบอก จะบอกอะไรให้ว่าเธอน่ะยังเอาตัวเองไม่รอด เพราะเธอใช้กำลังตัดสินความสามารถ ที่ที่พูดนี่หมายถึงอีหยังที่ว่าเอากำลังตัดสินความสามารถเพราะว่าเขาทำอะไรเขาทำด้วยแรงเขาไม่ใช้สมองคิด เขาไม่ใช้สมองแก้ไข เขาทำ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 คือคือนั่นแหละคือกำลังเอากำลังตัดสิน การการทำงาน ในบอกตาย ตายอย่างเดียว เพราะว่าแก้ปัญหาด้วยกำลังเธอไม่แก้ปัญหาด้วยสมองหรือปัญญา เรียนสูงขนาดไหนถ้าเธอยังใช้กำลังแก้แก้ไขปัญหาไม่ใช้สมองหรือปัญญาหรือความคิดนะ ตาย นั่นเลยบอกบางครั้งการที่เธอไปใช้ชีวิตหรือว่าเดินดูคนที่เขาทำงาน ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยเด็กเสิร์ฟอย่างเงี้ย อะไรก็แล้วแต่ทำไมเขาถึงอยู่ได้ทำไมเขาถึงเอาชีวิตรอดเพราะว่าเขาเรียนรู้การใช้ดำรงชีวิต นอกสถานการณ์ นอกสถานที่นั่นก็คือพบปะผู้คนได้บริหารได้ take care ลูกค้าได้ดูแลลูกค้าได้รู้จักนิสัยใจคอว่าลูกค้าคนนี้เป็นไงแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน แต่เธออยู่ที่โรงเรียน เธอก็จะเจอแค่การศึกษาที่ปรับเปลี่ยนจากเมื่อก่อน ตามเทคโนโลยี แต่พอมาใช้กับชีวิตภายนอกโรงเรียนเธอไปไม่เป็น มึนตึ๊บ แม่ถึงบอกลูกคนไทยน่ะ สามสี่สิบปีบางทียังไม่รู้จักกันหารายได้เลี้ยงตัวเองหรือยังแบมือขอเงินพ่อเงินแม่บางคนตีพ่อตีแม่ก็มีเพราะต้องการเอาเงินมาซื้อเหล้าซื้อยากิน ไม่รู้จักว่า จะไปหารายได้มาจากที่ไหนไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงเพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยงชีพตัวเอง เนี่ยลูกคนไทยคนไทยจะเลี้ยงลูกแบบนี้เลี้ยงลูกไม่โต เนี่ยถึงพยายามที่จะด่าเขาอบรมเขา มันก็เลยทำให้คนกลุ่มเล็กๆคิดว่าเน็ตไม่รักลูกคิดว่าเน็ตเห็นแก่ตัว คิดว่าเน็ตเนี่ยเอาเปรียบลูกเอาแต่ตัวเองอิ่มท้องเอาแต่ตัวเอง มีความสุข เออเน็ตเลยอยากจะบอกว่าการที่เราพูดอบรมเขา แบบ จริงจังอ่ะ มันไม่เห็นวันนี้หรอกแต่อนาคตเวลาเขาเรียนจบหรือว่าเขาต้องไปใช้ชีวิตเพียงลำพัง เขาจะรู้ถึง ความหมายของคำว่า เรียนรู้ ชีวิต ภายนอกโรงเรียนมันเป็นยังไงมันต้องเจออะไรเยอะแยะ เออมันไม่ใช่ว่าเรียนที่โรงเรียนแล้วจบสามารถที่จะ ทำให้ตัวเองดำรงชีวิตได้การเจอผู้คนการบริหาร take care คนข้างนอกถ้าเราไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เราต้องเจอคนที่เราต้อง take care จะเฮ็ดงาน เป็นราชการหรือจะเฮ็ดงานเป็นใหญ่โตยังไงเราก็ต้องดูแล คนที่มาใช้บริการ ถ้าหากเรามีแต่ใส่อารมณ์ปั้งๆ ตกงานหางานใหม่ทำไปทำมาไม่มีงานทำโรงเรียนเขาก็สอนให้เราเขียนอ่านออกเขียนได้ เขาก็สอนให้เรารู้จักการวางตัว ให้เกียรติคนอื่นเคารพคนอื่นให้รู้จักเออ อ่า มีมิตรไมตรีต่อเพื่อนร่วมห้องครูบาอาจารย์ แต่ชีวิตข้างนอกโรงเรียนไม่ได้สอน เธอจะทำยังไงให้เธออยู่รอด เธอจะทำยังไงให้ชีวิตของเธออยู่ได้โดยที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเองครูบ่ได้สอน เธอจะบริหารชีวิตตัวเองยังไงยังไงให้ ไม่ขัดสนเรื่องการใช้จ่ายชีวิตประจำวันโรงเรียนไม่ได้สอน นี่คือการอบรมของแนทกับพ่อใหญ่ที่พยายามใส่ไปในสมอง memory เด็กน้อย เพราะว่าโรงเรียนไม่ได้สอน ถ้าหากเขาไม่รู้จักการบริหารเงินเขาไม่รู้จักการวาง วางแผนการใช้ชีวิตที่ระมัดระวัง ชีวิตของเขาก็มีแต่พังกับพังเพราะเขาเฟ้อ เขาฟุ้งเฟย เขาใช้ชีวิตอะไรอะตามเทคโนโลยีตามสมัยตามไฮเทค แล้วเงินเดือนที่ได้รับแต่ละเดือน เขาจะรู้จักแบ่งให้เป็น ชั้นเป็นส่วนไหมโรงเรียนเขาไม่สอน ยิ่งสมัยนี้ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์ครูแทบจะไม่เข้าห้อง ครูแทบจะไม่เข้ามาสอนในวิชานั้น เด็กต้องค้นคว้าเองบางทีมาบ้านเน็ตถามเอ้า เป็นอย่างยังต้องมาค้นในคอมพิวเตอร์ ทำไมยังต้องมาหา ทำไมยังต้องมา search ตาม Google ครูบอกเข้าแม่วิชานี่ครูปวดหัวว่าสัน เอาแต่เวลาเงินเดือนออกรับเต็มเต็มเต็มแต่ นักเรียนกลับไม่รู้เรื่องวิชาการเลย บางทีถ้าฟ้อนลงฟ้อนรำบางทีพุทธศักราชอะไร เกี่ยวกับ กษัตริย์ไทย บ่รู้เรื่อง เนี่ยเลยบอก เดี๋ยวนี้โรงเรียนเปลี่ยนไปเยอะมันไม่เหมือนสมัยก่อน ฉะนั้นอย่ามา ดื้อดันหรือว่าคิดว่าตัวเองน่ะฉลาดเพราะว่าสมัยนี้สมัยใหม่และก็ได้รับการศึกษาใหม่ๆเข้ามาเพราะดูแล้วเธอไม่ได้รับอะไรเลยจากโรงเรียน ต้องมาบ้านค้นหาความรู้เองเยอะกว่าไปโรงเรียนอีก แนทถึงพยายามที่จะบอกเขาว่าเออชีวิตนอกโรงเรียนนะหรือชีวิต ที่เธอต้องไปพบปะผู้คนหลังจากเธอเรียนจบหรือว่าเธอต้องไป อะไรอะ หาประสบการณ์ด้วยตัวเองนะมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ฉะนั้นการที่แม่พ่อสอนน่ะ ก็ให้ฟัง ถึงเธอจะอยู่ในช่วงวัยที่เข้าเบญจเพสเนาะพี่น้องสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่ปวดหัวแน่นอน แม่นบ่ ใครว่าไม่ปวดหัวนี่ บ่เชื่อดอกเพียงแค่ว่าจะปวดหัวมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากเขาพ้นเบญจเพสเข้าไปในวัยสิบแปด สิบเก้าเขาจะรู้สึกว่าเออแต่นั่นก็อยู่ที่ว่าการ พูดคุยอบรมอีกละบางคน บ่ฮู้ละเพราะพ่อแม่ไม่เคยบอกมีแต่เอามือยัดเออเอาเงินยัดใส่มือเงินยัดใส่มืออย่างเดียว เช้ามาตั้งเป๊ะบนโต๊ะ เย็นมาตั้งเป๊ะบนโต๊ะ พอ เช้ามาอีกวันก็ตั้งเป๊ะบนโต๊ะ ถ้าลูกเติบโตด้วยการเลี้ยงเลี้ยงด้วยเงินมันก็จะทำให้เด็กน้อย คิดว่ายังไงซะ ชีวิตถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงก็จะมีพ่อแม่คอยสเปรย์เงินให้ตลอดจะไปยากอีหยังสิไปอดตายอีหยังบ่มีทางอดตายแน่นอน ถ้าหากพ่อกับแม่บ่ตายกูก็บ่ตาย อยากจะถามว่าแล้วพ่อกับแม่น่ะ อายุมันแก่ขึ้นหรือมันหนุ่มขึ้น ถึงบอกฝรั่งเวลาลูกเขาอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีส่วนมากเด็กเขาจะย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์แชร์อพาร์ตเมนต์อยู่กับเพื่อนทดลองการใช้ชีวิต ด้วยตัวเอง อืมพ่อกับแม่เขาก็จะดูห่างๆว่าลูกของเขาน่ะมีความสามารถหรือว่าจะทำให้ตัวเองแสดงถึงความรับผิดชอบได้มากน้อยแค่ไหนถามว่าเขาทิ้งลูกไหมเขาก็ไม่ทิ้ง เขาก็ดูแบบห่วงๆห่างๆ เสียงเครื่องบินพี่น้องเนี่ยเลยต้องหยุดเนาะจ้ะเดี๋ยวเสียงเครื่องบินบินผ่านพูดไปเดี๋ยวก็จะไม่ได้ยินอีก พูดถึงไหนล่ะเออเขาก็จะดูลูกเขาแบบ ห่วงๆห่างๆแต่ถ้าลูกเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยแต่ส่วนมากเด็กของชาวต่างชาติ เขาจะเป็น ขอความช่วยเหลือจากบุพการีหรือพ่อแม่น่ะ เป็นแบบการช่วยเหลือแบบผ่อนผันเขาจะไม่ขอแบบมีความที่เงินศูนย์ว่างเปล่าคือขอแบบว่างเปล่าเขาจะ เป็นการเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่แบบผ่อนผันเหมือนเรื่องเงินอย่างเงี้ยถ้าหากเขาเออต้องการซื้อนั่นซื้อนี่แต่เงินเขาบ่พอเขาก็จะมาคุยกับพ่อกับแม่ว่าผมอยากได้นั่นได้นี่แต่ผมไม่อยากไปกู้ยืมจากธนาคารหรือว่ากู้ยืมจากคนอื่นเพราะว่าการที่เขาไปกู้ยืมจากที่อื่นดอกเบี้ยมันก็จะปรับเป็นเท่าตัว จากสองจากหมื่นหนึ่งมันก็จะเป็นสามหมื่นสี่หมื่นแต่ถ้าเขายืมจากพ่อแม่เขาเอง แล้วเขาผ่อนส่งให้มันก็จะเป็นการลดต้นทุนจากดอกเบี้ยคือไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกจะไปคิดดอกเบี้ยกับลูกนอกจากว่าลูกจะให้ด้วยความที่เออน้ำใจ อืมเหมือนกับเขามายืมเราหมื่นหนึ่งพอเขามาคืนเราเนี่ยเออพ่อผมให้เด้อพันหนึ่งเป็นดอก เนี่ยฝรั่งเขาจะช่วยลูกอย่างนี้และลูกของชาวต่างชาติเขาก็จะมาขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่อย่างนี้คือผ่อนเอากับพ่อแม่ หมายถึงยืมฮะแหละยืมเงินแต่เขาผ่อนกับพ่อแม่เพราะเขาไม่ต้องไปจ่ายค่าดอกแต่ถ้าเขาไปขอยืมจากที่อื่นเขาต้องจ่ายค่าดอก เพราะบางคนชาวต่างชาติเขาเห็นลูกเขามีความรับผิดชอบอ่ะผ่อนไม่เคยขาดต่อตรงต่อเวลาทุกเดือนทุกเดือนเงินที่ เขาผ่อน จาก การยืม ฝรั่งเขาก็คืนลูกเขาทุกบาททุกสตางค์เพราะเขาเห็นความตั้งใจของเด็กเขาเห็นความตั้งใจของลูกลูกเขามีความรับผิดชอบเขาก็เอาเงินที่ลูกส่งผ่อนเขาหลังนั่นอะคืนลูก มันก็เป็นแบบนี้ แต่คนไทย บ่มียืมบางทียืมเหมือนกับขอ เอออย่ายืมซะมึงขอกูโลดเพราะไม่มีวันได้กลับ ไม่มีวันที่จะได้เงินกลับจากลูก ฉะนั้นส่วนมากพ่อแม่ถ้าหากปัดได้มึงไปหายืมที่อื่นเพราะเขารู้ว่า ลูกยืมนะ เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะได้เห็นเงินตัวเองกลับ แต่ชาวต่างชาติเขาจะทำแบบมีสัญญากู้ยืมคือเอกสาร แต่จะไม่มีดอกเบี้ยแต่คนไทยยืมปากเปล่าแม่ยืมแน่ห้าร้อยแม่ยืมแน่หมื่นหนึ่งแม่ยืมแน่สองหมื่น นี่แหละเนี่ยถึงว่าเอามาให้ดูจาก การเป็นจริงการเลี้ยงดูและการ อบรมสั่งสอนของสองวัฒนธรรมมันแตกต่างกันขนาดไหน ฉะนั้นอย่าไปว่าชาวต่างชาติเขาเลี้ยงลูก อบรมลูกแบบหนัก การที่เขา สอนลูกเขาหรือว่าอบรมลูกเขาแบบนั้นน่ะมันทำให้เด็กสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองลำแข้งตัวเองได้ไว แต่คนไทยลูกล้มแบะหน่อยเอามือขึ้นไปดึงแล้ว ทำไมก็ลูกไงจะทิ้งได้ยังไง คำว่าทิ้งนะคำว่าทิ้ง หรือวางเขาลงไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดูแล เราต้อง เข้าใจใหม่คำว่าปล่อยมือกับวางเขาลง นั่นก็คือเวลาอันสมควรหรือว่าเราดูแล้วเขาสมควรที่จะก้าวออกจากเราไปสร้างความมั่นใจให้ตัวเองความมั่นคงให้ตัวเองหรือยัง ไม่ใช่เราปล่อยทิ้งขว้างใส่ถังขยะหรือใส่ถุงดำมัดปาก การที่เราปล่อยคือเราให้เขาทำหรือว่าเราเป็นคนวางแผนให้เขาหรือว่าปูทางให้เขาแล้วเขาต้องก้าวต่อไปให้ได้ เพราะอนาคตหรืออายุขนาดนี้มันต้องถึงเวลาที่เขาต้องออกไปเผชิญโลกกว้างด้วยตัวเขาเองแล้วไม่ใช่หายใจลดต้นคออยู่กับพ่อแม่ตลอด อืมแล้วเราก็คอยดูเขาห่างๆบ่แม่นว่า ไม่ได้ติดตามชีวิตเขาเลย ถ้าหากมันถึงเวลาที่หรือว่ามันเกินกำลังเขาจริงๆเออเราก็เข้าไป เข้าไปแต่ไม่ใช่เข้าไปตลอดเวลา นี่แหละคือการที่แนทสอนลูก แบบนี้มันเลยจะอาจจะทำให้หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมแนทถึงดูเอาเปรียบลูกจัง การเอาเปรียบลูกนั่นเด้อก็คือบ่สนใจหลงผัวลืมลูก อืมหรือว่าอะไรอ่ะ หาความสุขใส่แต่ตัวเอง ลูกจะอยู่จังไดสร้าง จะมีกินบ่มีกินสร้าง จะอยู่บ้านนอกใช้ชีวิตจังไดมีการศึกษาบ่มีการศึกษาสร้างนี่แหละเขาถึงเรียกว่าการเห็นแก่ตัวของคนเป็นแม่ แต่การที่เราพูดอะไรสอนอบรมเขาไม่เหมือนลูกคนอื่นน่ะนั่นไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเราไม่รักลูก การสอนลูกการอบรมลูกการเลี้ยงดูลูกมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแม่แต่ละคนแต่ละครอบครัว เออ แล้วทีนี้ให้ให้ดูว่าเจ้าของอบรมสั่งสอนลูก ของตัวเองแบบนั้นกับการอบรมของเราสอนลูกเราแบบนี้ มันแตกต่างกันไหม มันก็ต้องแตกต่างย่อมแตกต่างอยู่แล้วเพราะว่าเราอบรมไม่เหมือนกันฉะนั้นอย่าเอาการอบรมของตัวเองมากดดันครอบครัวคนอื่นหรือเปรียบเทียบกับครอบครัวคนอื่นเพราะแต่ละครอบครัว หนึ่งการใช้ชีวิตสองมีคนละผัวสามลูกคนละคนสี่พ่อแม่คนละคนมันไม่เหมือนกัน อืมก่อนจะพูดหรือก่อนที่จะมา พยายามบอกใครสักคนหนึ่ง ต้องมีเหตุและผลหรือว่า อะไรอ่ะมีจิตใต้สำนึกว่าแต่ละครอบครัว เราไม่เหมือนกัน เกิดก็คนละพ่อละแม่แล้ว สามีก็คนละคนแล้ว ลูกก็คนละคนแล้ว และการอบรมสั่งสอน มันก็จะเหมือนกันได้ยังไง อย่าเอาชีวิตของคุณหรือว่าของใครมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น เพราะว่าคนคนนี้ก็ไม่เคยเอาชีวิตของคนนี้ไปเปรียบเทียบกับ การอบรมสั่งสอนของใคร เพราะว่าการอบรมสั่งสอน ลูกหรือการใช้ชีวิตมันแตกต่างกัน แนทจะอบรมสั่งสอนลูก ตามเหตุและผลสมควรที่เขาสมควรจะมีและสมควรที่จะได้ ไม่ใช่ เอาเงินหรือว่าชีวิตหรูหรามาตัดสินปัญหาในการอบสุอบรมสั่งสอนเด็ก หรือว่าเอา ปาก เอาเอ้ยไม่ใช่เอาปาก เอาเงินไปปิดปาก เพื่อหยุดปัญหาการอบรมสั่งสอนลูก หรือเอาอาหารดีๆแพงๆมาปิดปากลูกเพื่อการอบรมสั่งสอนลูก นั่นไม่ใช่วิธีการการอบรมของแนท การอบรมสั่งสอนแนทคือเอาความเป็นจริงมาคุยแล้วก็มาบอกเขา แต่ชีวิตวันข้างหน้า หลังจากที่เท้าของเขาหวิดออกจากบ้านหลังนี้แล้ว เขาจะไปยังไง เขาจะทำยังไง หรือเขาจะไปประสบพบเจอปัญหายังไงในชีวิตเขา อันนั้นแนทไม่รู้ ขอดูเขาอย่างห่างๆห่วงๆ ช่วยได้เท่าที่เราช่วย แต่จะไม่ช่วยเขาแบบ อะไรอะหลับหูหลับตาจนตัวเองล้มหายตายจาก มันไม่ใช่เหตุและผลที่ดี เขามีปัญหาเขาต้องแก้ด้วยตัวเขาเอง เราก็เป็นแม่ เราก็ต้องดูว่าเราจะแก้หรือช่วยเขาได้แบบไหน ไม่ใช่ โอ้ยแม่ อันมีเงินเดือนซ้ำนี่เบิดแล้ว เฮ็ดจังใดล่ะ โอ้บ่ยากลูก รอแม่แป๊บหนึ่งกูไปกดให้ก่อนเด้อ แปะให้เขา เดือนต่อมาเขาจะทำยังไง คือเก่า แม่เดือนนี้ค่าน้ำค่าไฟยังบ่ทันจ่ายเลยเบิดละเงินเดือน เฮ็ดจังใดแม่ โอ้ยปวดหัวเด้ เออรอก่อนเด้อเดี๋ยวไปกดให้ก่อน ยัดใส่หน้าเขาแปะเอาไปจ่ายซะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะรู้จักบริหารชีวิตการใช้เงินการดำรงชีวิต ถ้าหากเขาเป็นอย่างนี้ เนสซี่บอกเขาอย่างเดียวเลยเด้อ บัดรุ่นก็กินเกลือโลดลูก หรือว่ามึงซื้อน้ำปลาไว้สักขวดเด้อไว้ซิด ถ้าหากยังใช้ชีวิตยังเสียตาย ต้องหู้แม้ ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ต้องหักไว้ ค่าหอพักสูแช่ออกกับมูหรือว่าสู ซื้ออพาร์ตเมนต์เท่าไหร่สูต้องหักไว้ เหลือเท่าไหร่สูก็ต้องอยู่ให้ได้เท่านั้นแหละ มันมีกี่เปอร์เซ็นต์หารออกมา เงินเดือนน่ะ เดือนเท่านี้เอาค่าอพาร์ตเมนต์สูผ่อนเท่านี้ ค่าน้ำค่าไฟสูเท่านี้ สูหารออกมา เดี๋ยวมันก็จะลงตัวเอง เดือนนี้มันอาจจะเหลือน้อยหนึ่งลูก เหลือแค่นี้ เดือนหน้าสูเฮ็ดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็สิเหลือหลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น นี่ล่ะการสอนลูกเน็ตเด้อ เน็ตก็สิเป็นคนจังซี่ ถ้าหากเข้าไปแก้ปัญหาด้วยเงิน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  มันบ่จบบ่สิ้นดอก และเขาก็จะไม่รู้จักตัว เราต้องแก้ให้มันตรงจุด ไม่ใช่แก้เพราะให้มันจบผ่าน แล้ววันข้างหน้ามาอีกปัญหาอีกค่อยแก้ แค่จนเจ้าของตาย และลูกจะรู้จักไหมว่าค่าของเงินแต่ละบาทน่ะ มันมาจากไหน ไม่รู้ เอาได้จากคลิปนี้ยาวแล้วเนสสิไปก่อนฝนสิมาแล้ว สวัสดีค่ะ แม่ก็โทรได้แล้วบ้าเนี่ย จะลองโทรหาแม่ด้วย จะถามแม่หน่อยว่ามีคนไปหาเรื่องไหม